สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารับมัดจำค่าสินค้าจากลูกค้ากันนะคะ อันดับแรกเราก็จะไปที่ระบบการขายได้เลยค่ะ แล้วก็จะมากดที่ปุ่มเมนูใบมัดจำค่ะ กดเพิ่มเอกสารได้เลยนะคะ ด้านนี้เราก็จะกรอกวันที่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกรอกรหัสลูกค้านะคะ ในส่วนของเงินค่ามัดจำสามารถกรอกได้เลยค่ะ ของทางเราก็จะเป็น 1,000 บาทค่ะ แล้วก็จะตรวจข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะกดบันทึกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเอาเอกสารเงินมัดจำเป็นไฟล์ PDF กันนะคะ กดที่ปุ่มจุด3จุดด้านขวาค่ะ แล้วก็กดพิมพ์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตรวจสอบข้อมูลค่ะ ข้างล่างนี้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดค่ามัดจำค่ะ แล้วก็ราคาต่อหน่วยค่ะ เท่านี้นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ